สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทักทายกันยามเช้าเด้อจ้าแกเอ้ยแดดอย่างแรงเลยจ้าวันนี้นะเหมาะแก่การซักผ้าเป็นอย่างมากตื่นเช้ามาวันนี้ฉันก็บึงหาซักเสื้อซักผ้าไว้ก่อนเลยจ้าก่อนจิเข้าไร่เข้าสวนนั่นน่ะช่วงนี้แถวบ้านฉันเขาก็จิขายมะขามดิบกันนี่แหละจ้ะก็แกะขายแล้วก็มีพ่อค้าคนกลางเข้ามาหารับซื้อจ้ะแกเอ้ยก็จิขายแบบชั่งกิโลนั่นแหละก็แกะเปลือกปอกเปลือกให้เขาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาไปขายต่อแล้วก็จะเอาไปทำแช่อิ่มขายอีกทีนึงจ้ะแต่ว่าก็บ้านฉันก็ไม่ค่อยได้แกะดอกเพราะว่ามะขามปีนี้มันไม่ค่อยดกจ้ะแกเอ้ยก็ได้ขายเรื่องนิดๆหน่อยๆก่อนหน้านี้คุณแม่ฉันเขาก็ทำมะขามแช่อิ่มขายไปดาแดะแต่ว่าฉันก็ยังไม่ได้ทำขายจักรอบดอกจ้ะวันนี้ฉันก็เลยว่าจิเข้าไร่เข้าสวนไปหาเล็มมะขามเก็บมะขามมาทำมะขามแช่อิ่มไว้ทากินนี่แหละตากผ้าตากแพรเสร็จแล้วฉันก็มาเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะเข้าไร่ไปเก็บมะขามนี่แหละจ้ะอันดับแรกก็ต้องไปใส่หมวกใส่รองเท้าบูทนี่แหละรองเท้าบูทก่อนที่ใส่นี่นะแกเอ้ยก็ต้องเคาะก่อนเด้อก่อนหน้านี้นะฉันก็สะเพร่าไม่ค่อยได้เคาะดอกจ้ะแกเอ้ยอีรอบนึงนั่นนี่โอ้ยนั่นแล้วแมงป่องนั่นแล้วล่ำซะนิ้วโปไปหลายวันเลยจ้ะเคล็ดไปอีกนานเลยฉันนั่นน่ะดีนะที่ว่าเจอแค่แมงป่องถ้าเจองูเงี้ยวเขียวคอนะแกเอ้ยโอ้ยนู่นละจ้ะหามส่งโรงพยาบาลนั่นแล้ว <laughs> และเวลาที่ฉันเข้าไร่เข้าสวนนี่นะไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายดอกจ้ะแกเอ้ยก็มีไอ้สองตัวนี้มาด้วยมอจิทุกรอบนั่นแหละพอได้ฉันขี่รถเข้ามาในไร่จอดรถตั้งกล้องเท่านั้นแล้วมันเห็นโอ้ยแกเอ้ยนี่กระโดดขึ้นรถปั๊บทันทีเลยใจนางแฮมแฮมน่ะขาก็สั่นๆเฮียนๆจ้ะแกเอ้ยนี่ยืนพะลอแพแล่อยู่หน้าซาเล้งนั่นแล้วชาไทยก็ไม่เคยขึ้นกับเขาจักทีก็ได้แต่เดินตามวิ่งตามเขาแบบนี้แหละจ้ะแกเอ้ยแต่ว่าเห็นอย่างงี้น่ะนางแฮมแฮมน่ะไม่ได้ฝึกได้หัดมันดอกเด้แกเอ้ยพอแต่เห็นสตาร์ทรถเท่านั้นแล้วมันก็กระโดดขึ้นมอบอัตโนมัติของมันเลยแหละอุ้ยรู้ภาษาคือหมานั่นแหล้วแกเอ้ย <laughs> มาถึงป่ามะขามแล้วฉันก็ไม่รอช้าเลยจ้าทำการเก็บมะขามอย่างที่เห็นนี่แหละและมะขามที่ฉันจะเอาไปแช่อิ่มนั่นนะก็เป็นมะขามเปรี้ยวจ้ามะขามหวานมันทำไม่ได้เด้อแกเอ้ยเนื้อมันซุยจ้าและมะขามที่ฉันเก็บอยู่นี่น่ะมันก็จะเป็นมะขามพันธุ์เกษตรจ้ะฝักมันก็จะใหญ่ๆจักหน่อยนึงโอ้ยแต่จิว่าไปมันก็ไม่น้อยนั่นแหล้วแกเอ้ยบางฝักโค้งๆนั่นน่ะสี่ห้าฝักก็โลแล้วล่ะมะขามป่านี่นะต้นมันก็ยังไม่ค่อยสูงค่อยใหญ่เท่าไรดอกเพราะว่าอายุก็ยังไม่ถึงสิบปีเนาะก็เลยได้เดินเก็บเอาข้างใต้ต้นแบบนี้ได้สบายๆเลยจ้ะแต่ว่าถ้าเป็นต้นอยู่กับบ้านนะนะแกเอ้ยต้นสูงใหญ่ท่วมหลังคานู่นแหละจ้ะเวลาจะเก็บแต่ละทีก็ต้องปีนขึ้นไปกลางต้นถ้าไม่งั้นก็ใช้บันไดไม้ไผ่พาดตามกิ่งตามก้านแล้วก็ขึ้นไปเก็บเอาแล้วเรื่องอะไรฉันจะต้องเอาน้ำหนักและขนาดตัวของฉันไปเสี่ยงกับกิ่งมะขามแค่กิ่งเดียวล่ะต่อให้กิ่งมะขามมันจะเหนียวขนาดไหนก็เถอะแกเอ้ยหาเลาะหาเก็บเอาแบบนี้ดีกว่าจ้ะปลอดภัยหายห่วงแน่นอนจ้ะไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงดอกตกลงมาต่อให้ไม่ตายก็หักคักๆนี่แล้วจ้ะแกเอ้ย <laughs> เก็บมะขามแล้วแล้ววันนี้อากาศร้อนๆแกเอ้ยก็นึกอยากกินส้มกินสอยจ้ะก็เลยว่าจะตำส้มถั่วปีนี่แหละจ้ะ ถั่วนี่นะคุณแม่ฉันก็ซื้อไว้คนแถวบ้านมอเอามาขายจากกำละสิบบาทกำไอ้อย่างใหญ่เลยจ้ะคุณแม่ฉันก็ซื้อใส่ตู้เย็นไว้สองกำแต่ว่าฉันก็จะใช้ตำแค่กำเดียวเนี่ยนะโอ้ยตำกำเดียวนี่ก็หม้อจะเต็มครกนั่นแหละจ้ะถั่วปีมันก็จะคล้ายๆถั่วฟักยาวนั่นแหละจ้ะแต่ว่าฟักมันก็จะสั้นกว่าถั่วฟักยาวแล้วเนื้อสัมผัสของถั่วปีนั่นนะมันก็จะมีความหยาบจ้ะมันไม่กรอบเหมือนถั่วฟักยาวแต่ว่าตำส้มเนี่ยไอ้อย่างอร่อยเลยเด้และข้อดีของถั่วปีเนี่ยนะแกเอ้ยเวลาปลูกนี่นะมันไม่ค่อยมีหนอนมีพวกแมลงมารบกวนจ้ะมันก็เลยไม่ต้องใช้สารเคมีหรือว่าใช้ยาฉีดคืออย่างถั่วฟักยาวจ้ะกินได้ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนจ้ะอ้าวทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตำส้มแล้วเด้อก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปจ้ะเสร็จแล้วทีนี้ก็หั่นถั่วลงไปแล้วก็ตำให้มันแหลกๆแบบนี้แหละจ้ะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลตามด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวแล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปเลยจ้ะวันนี้ฉันก็ไม่มีมะเขือเทศดอกเด้อมันก็เลยไม่ได้ใส่จ้ะแกเอ้ยแต่ว่าเห็นสีแบบนี้นะไม่ต้องกลัวดอกจ้าว่าจะไม่อร่อยนะรสชาติครบเครื่องแน่นอนจ้ะแค่ขาดสีสันไปเท่านั้นแหละใส่เครื่องเสร็จแล้วทีนี้ก็ตำลงไปให้เครื่องมันเข้ากันก็ถั่วดีจ้ะแล้วก็ชิมรสชาติเอาเลยจ้ะใครชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็มก็เติมได้ตามใจชอบเลยจ้ะเห็นฉันชิมแบบนี้เนี่ยนะแกเอ้ยแกรู้ไหมว่าฉันปรุงจักรอบปรุงตั้งสามรอบนั่นเด้แต่ว่าฉันไม่ได้ถ่ายให้พวกแกดูดอกมันดูไม่มืออาชีพนะตอนหน้ากล้องนะทำท่าปรุงทีเดียวว้ายลับหลังกล้องเท่านั้นนี่ปรุงแล้วปรุงอีกกว่าจะได้รสชาติที่ถูกใจนั่นแล้ว <laughs> ทีแรกก็ว่าจะกินแต่ส้มตำถั่วอย่างเดียวชิมไปชิมมาว้ายอย่างเผ็ดเลยจ้ะก็เลยได้ไปหาของมาแกมแก้เผ็ดนี่แหละจ้ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะกับข้าวกับน้ำของฉันมื้อนี้และเมนูนี้ฉันก็ขอรับรองเลยว่าอร่อยซะจนดึงหูไม่ออกจากหัวนั่นแล้วแกเอ้ย